ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงดราม่าของแน็กชาลีแล้วก็กามินเด้อจ้าก็คือว่าฝ่ายหญิงนี่ได้เดินทางกลับไปประเทศของเจ้าของ แล้วก็บ่ได้ตอบแชทของแน็กเนาะพี่น้อง ทีนี้แน็กก็เหมือนกับว่ามีอาการน้อยใจ หลังจากอ่าน้อยใจได้สักพักกามินก็ออกมาไลฟ์สดประมาณว่าคิดฮอด แน็กก็เลยสวนขึ้นทันทีบอกว่าคิดฮอดจั่งใดคือบ่ตอบแชท บ่ตอบข้อความอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง เหมือนเหมือนว่าดราม่านี่เกิดขึ้นบ่ บ่บ่ดนขนาดไหน เหมือนทางกามินนี่ก็สิเริ่มรู้ตัวแล้วก็เลยออกมาไลฟ์สดทำนองว่าตัวเองนี่ไปเคลียร์ธุระ ไป เอ่อทำธุระส่วนตัวบ่ได้มีเจตนาที่สิบ่ ตอบแชตกลับคืนประมาณนี้ แต่ก็บ่รู้ยังไงชาวเน็ตก็บอกว่า คนเฮาหั้นคบกันอีหลีหั้นมักกันอีหลีนี่ สิ บ่มีทางเลือกที่จะมาไลฟ์สดแทนที่สิตอบแชต เฮาบ่ได้รู้รายละเอียดดอกว่าเขาตอบแชตแล้วหรือยังตอนที่เขามาไลฟ์สดเนาะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับเขาเว้ากัน เรื่องนี้มันเหมือนคล้ายๆลางเทื่อก็เป็นคล้ายๆว่าคู่จิ้นหรือเปล่า แต่ว่าสถานะยังบ่ทันเป็นคู่แท้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆแหน่ให้ทั้งสองได้พูดได้คุยแล้วก็ได้เคลียร์กันให้ลงตัว ถ้า เฉพาะจิ้นเฉพาะงานก็ว่ากันไปแล้วทีนี้ฝั่งกามินได้ออกมาไลฟ์ทำนองว่าเจ้าของนี่ ได้มีการย้ายเรือน เออ แล้วอีกสองมื้อข้างหน้าแน็กสามารถที่จะบินไปหากามินได้เลย ถ้าหากว่าฝ่ายชายต้องการ นี่เป็นแบบนี้เด้พี่น้อง ก็ต้องท่าเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นยังไง หลายคนคอมเมนต์เป็นดราม่า หลายคนคอมเมนต์บอกว่าสถานะยังบ่ชัดเจนก็ต้องยอมรับแบบนั้น มันก็ถูกแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาทั้งสองคนก็เพิ่งเจอกันได้บ่นาน การที่สิตัดสินใจคบบ่คบมันเกี่ยวกับคนสองคน มันบ่ได้เกี่ยวกับเพียงแค่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วแฟนคลับของแน็กก็หลายๆคนก็มีความเข้าใจ ในเหตุการณ์ในอิหยังแบบนี้ แต่อีกหลายๆคนก็คอมเมนต์ต่อว่าแม่หญิงเสียๆหายๆแล้วก็หรือลางเทื่อก็ต่อว่าที่แน็กชาลีเองเหมือนกัน ลางเทื่อข้อยเข้าไปเบิ่งข้อยก็ บ่รู้สิเว้าจั่งใดกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นกระแสข้อยก็เอามาหยิบมาเว้า แต่เรื่องที่ว่าตามเบิ่งพวกคลิป พวกอันคอนเทนต์หรือว่า TikTok ของทั้งสองก็ยังตามเบิ่งคือเก่าแหละเนาะ